Z T V.
ท้ายรายการกับ Z Special วันนี้ เอก็มีเรื่องราวแซ่บๆมาอัปเดตกันเหมือนเช่นเคย ไปชมกันได้เลยค่ะ
ฟอร์ดประเทศไทยสนับสนุนพันธมิตรศูนย์การเรียนรู้ฟอร์ดเพื่อชุมชนและสิ่งแวดล้อม นำเสนอผลงานในเทศกาลการออกแบบ Bangkok Design Week สองพันยี่สิบสาม ในย่านนางเลิ้ง ซึ่งเป็นศูนย์รวมวัฒนธรรม ทั้งนาฏศิลป์ ดนตรี และอาหาร เพื่อร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการสร้างเมืองที่น่าอยู่ และเป็นมิตรกับคนเมือง โดยฟอร์ดได้นำพนักงานและสื่อมวลชน ร่วมเปิดประสบการณ์นางเลิ้ง ชมเจ็ดผลงานออกแบบสร้างสรรค์นิทรรศการแสงสีแบบ interactive ณโรงเรียนสตรีจุลนาค นับเป็นครั้งแรกที่ฟอร์ดได้ร่วมสนับสนุนพันธมิตรในงานเทศกาลการออกแบบเพื่อนำเสนอการออกแบบที่ช่วยพัฒนาคุณภาพชีวิตคน ได้ทำงานร่วมกับผู้นำชุมชน จัดแสดงนิทรรศการออกแบบสร้างสรรค์ในพื้นที่ย่านนางเลิ้ง ซึ่งเป็นหนึ่งในเก้าย่านเศรษฐกิจของเทศกาลการออกแบบกรุงเทพในปีนี้ค่ะ
บริเวณตึกสวยๆข้างตรงนี้นะคะ ก็คือโรงเรียนสตรีจุลนาคซึ่งเป็นโรงเรียนเก่าแก่นะคะ เป็นสถาปัตยกรรมที่เป็นสัญลักษณ์ของพื้นที่ตรงนี้เลย แล้วก็เป็นที่ตั้งของศูนย์การเรียนรู้เพื่อชุมชนและสิ่งแวดล้อมหรือว่า FREC กรุงเทพค่ะสำนักงานของ FREC กรุงเทพนะคะเป็นหนึ่งในห้าสำนักงานสิ่งแวดล้อมของ Ford ทั่วโลกนะคะ ที่ประเทศไทยเนี่ยเป็นศูนย์การเรียนรู้แห่งแรกในภูมิภาคเอเชียของ Ford Motor Company ค่ะ ที่นี่นะคะเป็นที่ตั้งของพันธมิตร Ford นะคะเป็น เอ็น จี โอ งานของ เอ็น จี โอ ที่เราทำงานด้วยในบริเวณนี้นะคะ มีทั้งการพัฒนาชุมชน พัฒนาผังเมืองนะคะ การทางด้านสิ่งแวดล้อม งานทางด้านสิ่งมีชีวิตทางด้านสัตว์ป่าต่างๆนะคะ ในครั้งนี้เนี่ยนับเป็นครั้งแรกปีแรกเลยนะคะ ที่ partner ของ FREC นะคะกลุ่ม เอ็น จี โอ ได้รวมตัวกันเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของงาน Bangkok Design Week ค่ะ กิจกรรม Bangkok Design Week นะคะ ปีนี้เนี่ยจัดในย่านต่างๆในกรุงเทพถึง เก้า ย่านด้วยกันค่ะ Ford และพันธมิตรของ Ford นะคะก็มีความภาคภูมิใจค่ะ ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ร่วมกับกรุงเทพมหานครค่ะ
ตลอดมาฟอร์ดให้ความสำคัญกับการดำเนินงานเพื่อชุมชนและสังคมอย่างต่อเนื่อง ซึ่งก็เป็นการตอกย้ำการดำเนินงานแบบใส่ใจดูแลกันและกัน